อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีเด็กๆนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลยนะคะวันนี้มาเจอกันกับคุณครูอีกแล้วในคาบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะหัวข้อคือทศนิยมกับน้ำหนักนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ยคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้คือ นักเรียนสามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของน้ำหนัก โดยใช้ความรู้เรื่องทศนิยมนั่นเองนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วก็คือเป็นอะไรคะทศนิยมกับความยาวแต่วันนี้ก็คือเกี่ยวกับน้ำหนัก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย เรามาดูกันนะคะว่า ทศนิยมกับน้ำหนัก เป็นยังไงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของน้ำหนักนั้นเป็นยังไงคะไหนใครพอจะรู้บ้าง ว่าน้ำหนักในชีวิตของ ว่าน้ำหนักในชีวิตประจำวันของเรา มีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย อย่างเช่นตัวเราใช่ไหมคะเวลาเราไปชั่งน้ำหนัก มีหน่วยเป็นอะไรคะ กิโลกรัมนั่นเองดังนั้น1กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัมอีกครั้งนะคะ1กิโลกรัมจะมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเอง ต่อไป และ1ตันนักเรียนเคยได้ยินคำว่าตันไหมคะ1ตันเป็นยังไงเอ่ย1ตันก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นหน่วยของน้ำหนักใช่ไหมคะที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันของเรา เป็นยังไงบ้างคะ จากความสัมพันธ์ตรงนี้ ไหนใครพอจะรู้มาบ้างแล้วหรือว่าจำมาแล้วทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะใช้หน่วยตรงนี้ มาทำตัวอย่างกันดีกว่ามาดูตัวอย่าง ที่1กันเลย องุ่น 2.598 กิโลกรัม คิดเป็นกี่กิโลกรัมและกี่กรัมเอ่ย อันดับแรกเราดูที่โจทย์ก่อนนะคะ โจทย์ให้มา อยู่ในหน่วยกิโลกรัม แต่ให้เราตอบแยกเป็นว่าเป็นกี่กิโลกรัมและกี่กรัมนั่นเอง ทีนี้วิธีคิด เอาง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเรามาแยก 2.598 กิโลกรัมโดยดูตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อนใช่ไหมคะตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก็คือ 2 กิโลกรัมนั่นเอง2 กิโลกรัม แล้วก็ตัวเลขที่อยู่หลังจุดก็คือจุด598 ตรงนี้เราไปเขียนใหม่เป็น 0.598 หน่วยก็ยังเป็นกิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะเราแค่แยกตัวเลขแค่นั้นเอง ก็คือเสมือนกับว่าเราเอา 2 ไปบวกกับ 0.589 ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็เท่ากับ 2.59598 โทษนะคะ เมื่อกี้ครูพูดผิดเนาะก็คือ 2.598 นะคะ มาบวกกันคำตอบที่ได้ก็คือ 2.598 กิโลกรัมนั่นเอง ทีนี้ เราก็ไปดูที่โจทย์ถาม ให้ตอบในหน่วยกิโลกรัม ซึ่งคำตอบของเราได้แล้วว่า 2 กิโลกรัม และให้ตอบเป็นกี่กรัม กี่กรัมตรงนี้ โดยที่เรามาแยกอะไรคะ มาเปลี่ยน 0.598 กิโลกรัม เปลี่ยนให้อยู่ในหน่วยของกรัมนั่นเอง ดังนั้นเราจะเปลี่ยนยังไงนะ จากความสัมพันธ์เมื่อกี้ เรารู้ว่าอะไรคะ1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเองทีนี้เรามาเปลี่ยนจาก 0.598 เปลี่ยนให้เป็นหน่วยกรัม ทำยังไงเอ่ยเรารู้มาว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ดังนั้น หน่วยกิโลกรัมตรงนี้จะเปลี่ยนไปเป็นกรัม เราต้องเอาไปคูณกับ 1,000 กรัมนั่นเอง ดังนั้นก็คือเอา 0.598 ไปคูณกับ 1,000 นั่นเองทีนี้เวลาคูณเหมือนเดิมค่ะ หาคำตอบยังไงเอ่ยคาบที่แล้วครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าเป็นการคูณทศนิยมที่คูณด้วย 10 หรือ 100 หรือ 1,000 แบบนี้ ถ้าคูณด้วย 10 ให้เราเลื่อนจุดไปทางไหนคะ ขวาหรือซ้าย ถ้าเป็นการคูณให้เราเลื่อนจุดไปทางขวานั่นเอง ก็คือถ้าคูณด้วย 10 เลื่อนไปทางขวา 1 ตำแหน่ง แต่ถ้าคูณด้วย 100 เลื่อนไปทางขวา 2 ตำแหน่ง และถ้าคูณด้วย 1,000 ต้องเลื่อนไปทางขวา 3 ตำแหน่งนั่นเองซึ่ง ข้อนี้คูณด้วย 1,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องเลื่อนจุดไปทางขวา 3 ตำแหน่งนั่นเองเราดูจุดทศนิยมของเรานะคะ ก็คือเลื่อนไปอยู่หลังเลข 5 1 ตำแหน่ง เลื่อนไปอยู่หลังเลข 9 2 ตำแหน่ง และเลื่อนไปอยู่หลังเลข 8 กลายเป็น 3 ตำแหน่งดังนั้นจุดจะไปอยู่หลังเลข 8 กลายเป็น 598 จุดแล้วก็จุด0นะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือจะต้องตอบว่าเท่าไหร่คะ 598.0 หรือว่าตอบ 598 นั่นเองเพราะจุด0ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากันเนาะ 598.0 หรือว่า 598 มีค่าเท่ากันดังนั้นคำตอบข้อนี้แสดงว่า 2.598 กิโลกรัม คิดเป็น 2 กิโลกรัมตอนแรก แล้วก็กับอีก 598 กรัมนั่นเอง พอจะได้ไหมคะตัวอย่างนี้ น่าจะได้นะคะ เดี๋ยวครูจะข้ามไปตัวอย่างถัดไปเป็นตัวอย่างที่ 2เนื้อไก่ 1 กิโลกรัม 600 กรัม คิดเป็นกี่กิโลกรัมเอ่ย เรามาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่าเนื้อไก่ 1 กิโลกรัม แล้วยังมีอีก 600 กรัม ทีนี้ให้เราตอบแค่ว่าเป็นกี่กิโลกรัมแค่นั้น เราจะตอบยังไงเอ่ยมาดู ซึ่งจากที่เรารู้ความสัมพันธ์เมื่อกี้ว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมคะ ทีนี้ได้แล้ว 1 กิโลก็คือ 1 กิโลกรัม แสดงว่าเราต้องเอาไปบวกกับ 600 กรัมอีกใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นกิโลกรัม ดังนั้นเราต้องมาคิดว่า 600 กรัมตรงนี้คิดเป็นกี่กิโลกรัมนั่นเอง แล้วก็ค่อยเอาไปบวกกับ 1 กิโลกรัมนั่นเอง ทีนี้เรามาคิด 600 กรัม คิดเป็นแสดงว่าจากกรัมไปเป็นกิโลกรัม จากหน่วยหนึ่งไปยังอีกหน่วยหนึ่งก็คือถ้าเราดูง่ายๆคือกรัมจากหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ใช่ไหมคะ จากกรัมจะไปเป็นกิโลกรัมนั่นเอง ให้เราเอาไปหารค่ะก็คือเอา 600 ไปหาร 1,000 600 ไปหาร 1,000 ทีนี้การหารเหมือนเดิม ทำยังไงคะ เมื่อกี้การคูณตัวอย่างที่ 1 เมื่อกี้เป็นการคูณด้วย 1,000 แต่ตัวอย่างที่ 2 นี้เป็นการหารด้วย 1,000 ซึ่งการหาร ตรงนี้มันอาจจะเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะไม่ได้เป็นจุดไม่ได้เป็นเลขทศนิยมแต่ถ้าเราจะทำให้เป็นเลขทศนิยมก็ได้มันก็คือจะมีค่าเท่ากับ 600.0 นั่นเองทีนี้เวลาหารด้วย 1,000 ให้เราเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายนั่นเอง ถ้าหารด้วย 10 ก็เลื่อนไป 1 ตำแหน่งหารด้วย 100 ก็เลื่อนไป 2 ตำแหน่งและหารด้วย 1,000 เลื่อนไป 3 ตำแหน่งนั่นเองดังนั้น 600 ตรงนี้จุดก็คือมันอยู่หลังเลข 0 ใช่ไหมคะดังนั้นเราเลื่อนไป 3 ตำแหน่งเลยค่ะ 1 2 แล้วก็ 3 แสดงว่าจุดจะไปอยู่ข้างหน้าเลข 6 นั่นเองก็กลายเป็น 0.600 หรือว่าเราตอบแค่ว่า 0.6 นั่นเองแล้วทีนี้หน่วยก็จะเป็นกิโลกรัมนะคะเพราะเราได้หารเปลี่ยนไปแล้วจากกรัมไปเป็นกิโลกรัมนั่นเองดังนั้นข้อนี้เราก็ค่อยเอาอะไรคะนำมาบวกกันแสดงว่า1กิโลกรัม600กรัมคิดเป็นตรงนี้เอา1กิโลกรัมมาบวกกับ 0.6 นั่นเองคำตอบที่ได้ก็จะเป็น 1.6 กิโลกรัมนั่นเอง ได้นะคะตัวอย่างนี้เดี๋ยวครูจะ ไปตัวอย่างถัดไปคือตัวอย่างที่ 3ทราย 4,500 กิโลกรัมคิดเป็นกี่ ตันมีคำว่าตันถามให้เราตอบว่าเป็นกี่ตันซึ่งตรงนี้หน่วยตรงนี้มีความสัมพันธ์ เหมือนกับข้อไหนคะเมื่อกี้ บรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 2 เอ่ย ตรงกับความสัมพันธ์อันที่ 2 ใช่ไหมคะก็คือ 1 ตันเท่ากับกี่กิโลกรัมคะ1 ตันก็คือจะเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนั่นเองทีนี้วิธีคิด จากกิโลกรัม ให้ตอบเป็นตันก็คือเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปยังอีกหน่วยหนึ่งแบบนี้ก็คือจากกิโลกรัมไปเป็นตันให้เราทำยังไงเอามาดูกันนะคะก็คือให้เราเอา 4,500 หารด้วย 1,000 นั่นเองก็คือจาก1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เอา 4,500 กิโลกรัมหารด้วย 1,000 นั่นเองนักเรียนจำง่ายๆเลยสมมติถ้าเปลี่ยนจาก หน่วยหนึ่งไปยังอีกหน่วยหนึ่งก็คือดูง่ายๆเป็นหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ใช่ไหมคะกิโลกรัมกับตันกิโลกรัมจะน้อยกว่าตันก็คือหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ให้เราเอาไปหารด้วย 1,000 นั่นเองเวลาหารเหมือนเดิม ถ้าหารด้วย 1,000 ก็แสดงว่าต้องเลื่อนจุดไปทางซ้ายหารด้วย 1,000 ก็แสดงว่าย้าย ย้ายจุดเลื่อนจุดไป3ตำแหน่งนั่นเองอย่าลืมนะคะหารด้วย10เลื่อน1ตำแหน่งหารด้วย100เลื่อน2ตำแหน่งหารด้วย 1,000 เลื่อน3ตำแหน่งนั่นเองทีนี้ 4,500 ก็คือ 4,500.0 นั่นเองจุดอยู่หลังเลข0ก็คือในตัวในหลักหน่วยใช่ไหมคะอยู่หลัง หลักหน่วย ทีนี้เลื่อนจุดไป3ตำแหน่งสิคะ เลื่อนไป1 2แล้วก็3แสดงว่าจุดจะต้องไปอยู่หน้าเลข5ก็คืออยู่ระหว่าง4กับ5นั่นเองก็จะกลายเป็น 4.500 หรือว่าเราตอบไปเลยค่ะ 4.500 หรือว่า 4.5 นั่นเองมีค่าเท่ากันนะคะ 4.500 กับ 4.5 หน่วยก็จะเป็นตัน ตรงกับที่โจทย์ถามนะคะดังนั้นแสดงว่า 4,000 ทราย 4,500 กิโลกรัมคิดเป็น 4.5 ตันนั่นเอง เป็นยังไงคะสำหรับ3ตัวอย่าง น่าจะทำได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำตัวอย่างถัดไปในแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สรุปทศนิยมกับน้ำหนักนะคะความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ เราจำง่ายๆเลยหน่วยของน้ำหนักเราก็พบเจออยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ยากเลยก็คือ1กิโลกรัมจะเท่ากับ 1,000 กรัม1กิโลกรัมมีกี่ขีดคะ1กิโลกรัมมี10ขีดนั่นเองดังนั้นหมายความว่า1ขีดจะเท่ากับ100กรัมนั่นเองก็คือ 1,000 หาร 10 ขีดใช่ไหมคะแสดงว่าแต่ละขีดแต่ละขีดก็คือจะมีค่าเท่ากับ100กรัม ใช่ไหมคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมซึ่ง1กิโลกรัมจะมีทั้งหมด10ขีดนั่นหมายความว่า แต่ละขีดก็คือ1ขีดจะมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเอง10ขีดก็100คูณ10ก็เท่ากับ 1,000 โอเคได้นะคะลำดับต่อไปคือ1ตัน จะมีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนั่นเอง โอเคอันนี้ คือหน่วยของน้ำหนักนะคะมีความสัมพันธ์กันดังนี้นักเรียนพอจะจำได้หรือยังคะ น่าจะจำได้แล้วนะคะโอเคคาบนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ วัสสลาม